มาเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับภัยเงียบที่กำลังคุกคามสุขภาพของคนทำงานทั่วโลกกันเถอะ เบาหวานไม่ใช่แค่โรคที่อยู่ห่างไกล แต่เป็นปัญหาที่อาจซ่อนตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของใครก็ได้ และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไปแต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะลงลึกไปในรายละเอียด ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเราสามารถป้องกันมันได้ตั้งแต่ในที่ทำงานล่ะ นั่นคือหัวใจของกิจกรรมที่น่าสนใจที่จะมาถึงนี้เอง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยินดีเชิญทุกท่านที่สนใจมาร่วมงาน วันเบาหวานโลก สองพันยี่สิบห้า World Diabetes Day สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีและลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานในหัวข้อที่ชวนคิด Diabetes Well-being in Workplace ทำงานสุขลดทุกความเสี่ยงสุขภาพดีเริ่มที่ทำงาน นี่ไม่ใช่แค่กิจกรรมธรรมดา แต่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้ว่าการดูแลสุขภาพในสถานที่ทำงานสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร เพราะเบาหวานมักเกิดจากไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ ความเครียด และการนั่งนานๆในออฟฟิศสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคย เบ หาหวานคือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพรุนแรงหากไม่ดูแล แต่ข่าวดีคือเราสามารถลดความเสี่ยงด้วยการออกกำลังกาย อาหารที่ดี และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และงานนี้จะช่วยให้เห็นว่าที่ทำงานเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด งานนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ชั้น หนึ่ง และชั้น เก้า ของอาคาร Siam Scape ที่จุฬา และที่สำคัญคือมันฟรีสำหรับทุกคนที่สนใจ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย เพราะสุขภาพที่ดีควรเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น กิจกรรมภายในงานเต็มไปด้วยสิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้ เราจะมี Showcase Healthy Organizations ที่นำเสนอองค์กรต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมสุขภาพพนักงาน ลองนึกถึงตัวอย่างเช่น บริษัทที่จัดให้มีมุมออกกำลังกายหรือเมนูอาหารเพื่อสุขภาพในคาเฟเทเรีย ซึ่งไม่เพียงช่วยลดเบาหวานแต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยจากนั้น มุมตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษาจะพร้อมให้บริการ ให้คุณได้ตรวจระดับน้ำตาลหรือรับคำแนะนำจากแพทย์โดยตรง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากรู้ว่าตนเองอยู่ในโซนเสี่ยงหรือไม่ และอย่าลืมมุมชิมเมนู Workplace Friendly ที่มีอาหารเมนูง่ายๆ ที่เหมาะสำหรับคนทำงานยืดหยุ่น เช่นสลัดสดใหม่หรือของว่างไขมันต่ำ เพื่อแสดงว่าการกินเพื่อสุขภาพไม่จำเป็นต้องซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่สำคัญมากในช่วงฤดูหนาว เพราะไข้หวัดใหญ่สามารถแย่ลงได้ง่ายในผู้ป่วยเบาหวาน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจถกเถียงกัน ควรบังคับให้ทุกองค์กรจัดวัคซีนให้พนักงานหรือไม่ มันอาจขัดแย้งกับสิทธิส่วนบุคคล แต่จากมุมมองสุขภาพสาธารณะ มันช่วยป้องกันโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดอย่างไร และยังมีเสวนาสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมแบ่งปันความรู้เชิงลึก รวมถึงกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย เพื่อให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและตื่นเต้น เพราะการเรียนรู้สุขภาพไม่ควรน่าเบื่อ และนี่คือส่วนที่อาจกระตุ้นความคิดเห็นแตกต่าง ในยุคที่คนทำงานหนักจนลืมตัวเอง การให้ความสำคัญกับสุขภาพในที่ทำงานอาจถูกมองว่าเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลมากกว่าองค์กร แต่จริงๆ แล้ว การสนับสนุนจากนายจ้างสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ และเพิ่มความภักดีของพนักงานได้มากแต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นมุมมองที่หลายคนไม่เห็นด้วย บางคนอาจแย้งว่ามันเป็นการแทรกแซงชีวิตส่วนตัวเกินไปคุณเห็นด้วยหรือไม่ มาร่วมสนทนากันในคอมเมนต์สิ สุดท้าย จุฬาไม่ใช่แค่สถานที่เรียนแต่เป็นที่ที่เราค้นพบตัวตนและประสบการณ์ที่ดีที่สุดตามคำกล่าวของคุณรสุคนกองเกต ครูเงาะ นิสิตเก่าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดังนั้น อย่ารอช้ามาร่วมงานนี้เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีและลดความเสี่ยงเบาหวานกันเถอะ และหลังจากอ่านนี้แล้ว คุณมีคำถามหรือความคิดเห็นอะไรบ้าง บอกเราในคอมเมนต์ได้เลย เราชอบฟังความเห็นที่แตกต่างกัน